ไม่จำกัดไม่จำกัดเรื่องอะไรก็รับหมดสักกระเบือไปจนถึงเรือรบ
บิงโก เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งดีใจไป แบบนี้น่าเป็นห่วง
ทุกคนได้เรื่องแล้ว เราลองเอารูปเนี่ยไป search ดูในแอปต่างๆเพื่อจะได้หาว่ามีข่าวอะไรที่มีคนหน้าตาประมาณแบบนี้ไหม แล้วก็เจอนี่เว้ย
ลูกซองกิรินีดังสถานฟ้าทายาทคนเดียวของพันเอกกงพัดดังสถานฟ้าโห นี่มันผู้มีอิทธิพลเลยนะเนี่ย
เฮ้ย คนเดียวกับในผับที่อยู่กับทิก้าจริงด้วยอะ
นี่เราเอาไปขยายความต่อนะ ตอนปริญญาตรีเรียนมหาลัยเดียวกันแถมตอนนั้นลูกซองเนี่ย crazy ทิก้ามากแต่ก็ ไม่รู้ไปถึงขั้นไหนอะ รถไฟกับบรีสจินไทดี้เป็นไงบ้าง
ล่าสุดที่คุยกันคุยคุยอยู่สายก็ตัดไปจนถึงตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ชิบหาย
เอาไงดีอะเล่ เราว่าน่าจะแย่แล้วนะ เยลูกซองนี่ไม่ธรรมดาจริงด้วยอะ แล้วตอนนี้ก็ติดต่อจินกับไทดี้ไม่ได้ด้วยอะ เฮ้ยน้อยว่ะ
ไม่ต้องนอยนะพลุสองคนนั้นมันเก่งมันเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
รู้งี้เราน่าจะติดตั้งแอปที่แบบจับพิกัดมือถือของสองคนนั้นเอาไว้อะเผื่อฉุกเฉินไงถ้าจินเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยหรือว่าไทดี้เป็นอะไรขึ้นมา น้องอีก5คนจะอยู่ยังไงอะเราสองคนเนี่ยออกไปตามหาน้องก่อนดีไหม
พลุใจเย็นไม่ได้มีอะไรเลย เดี๋ยวรอสองคนนั้นติดต่อกลับมาก็ได้
ว่าไงมึง
อีจอย มึงอยู่กับพายเปล่า
นั่งอยู่ข้างกูเนี่ย
มึงฟังกูดีๆนะอย่าเอะไป
พี่ภูมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือ ตอนนี้เนี่ยจินกับไทดี้มันแย่แล้วว่ะที่ไปตามสืบเรื่องทิก้าที่คบซ้อนอะ สรุปก็คือ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเว้ย ชีเป็นลูกคนที่มีอิทธิพลว่ะ
กูว่าแล้วไง แล้วมันจับพวกมึงได้ไหมวะ
กูยังพูดอะไรมากไม่ได้ว่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย มึงกับน้องวาวเนี่ยรีบพาพายมาที่ออฟฟิศก่อนปรึกษากันก่อนว่ะ
เออได้เดี๋ยวกูพามันไปเดี๋ยวนี้ จะสิงกูเลยไหม
มึงสรุปยังไงเนี่ย จอยมึงมีอะไรมึงรีบพูดมาดิวะ
นี่พวกมึงว่างกันมากเหรอเนี่ย
แต่งตัวไปไหนกันเหรอคะเนี่ย
ทักซะ
ดื่มให้ใจเย็นๆ Welcome drink ค่ะ
ซาเช่ล็อกกี้ พี่บอกกี่รอบแล้วว่าที่นี่ยังไม่ให้เด็กฝึกงานมาเสิร์ฟน้ำ
อันนี้เป็นม็อกเทลแอลกอฮอล์ 0% ค่ะ
ไม่ใช่น้ำเปล่าได้ ใช่ปะ
<laughs> ไม่เป็นไร
แบบคุณพายคะเชิญที่ห้องประชุมดีกว่าค่ะ
ดีกว่า นี่ก็แต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาไม่เท่อะเพื่อน อะไรวะ เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะคะหลังจากที่เราตามประกบติด ทิก้าประมาณ 2-3 วันเนี่ยเมื่อคืนทิก้าเขาอยู่กับผู้หญิงในภาพเนี่ยค่ะ
อีลูกซอง ทำไมกูซื้อหวยไม่ถูกวะ ทำไมมันยังไม่เลิกต่อแหย่ทิก้าสักทีเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้อะไรหรอกเพราะเห็นทิก้าก็ดูไม่ได้สนใจแต่นี่อะไรอะโกหกกันชัดๆต่อหน้าทำเป็นไม่สนใจทำเป็นรำคาญ แต่ลับหลังแอบไปเจอกันแอบไปหากันเนี่ยนะ ไอ้จอย กูขอบใจมึงมากนะเว้ย แต่มึงเก็บเงินเลยปิดจ็อบ ถ้ามันนอกใจกูแบบเนี้ยกูก็เลิกกับมันไปเลยให้มันจบๆไปกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณพาย เดี๋ยวก่อนนะคะคือ ตอนนี้ทีมของเราสองคนเนี่ยตามคุณทิก้าไปที่บ้านคุณลูกซองอะค่ะ แต่ว่ายัง ติดต่อกันไม่ได้เลยค่ะ
ยังมีอีกเหรอคะ
ค่ะน่าจะถูกจับได้อะค่ะ คุณพายก็รู้ใช่ไหมคะว่า พ่อของคุณลูกซองเนี่ยเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลแล้วก็ อันตรายมากๆด้วยอะพวกเราก็ เป็นห่วงอะค่ะแล้วก็กำลังจะส่งทีมเข้าไปช่วย
อ๋อ
นี่ที่พวกมึงแต่งตัวกันแบบนี้คือธีมจราชนว่างั้น
อีลูกซอง ไม่คิดว่ามันจะชั่วขนาดนี้เลยเนี่ย
เราก็ยังไม่แน่ใจอะค่ะพวกเรายังติดต่อทั้งสองคนไม่ได้เลย
จินกับไทดี้ก็ ส่งแค่พิกัดมาค่ะ
แล้วชีก็แชร์คลิปนี้มาด้วยค่ะคุณพาย Don't freak out นะคะ ใจเย็นๆ
เมื่อไหร่พี่ทิก้าจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่กับหนูอะคะ
เร็วที่สุด ถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่พี่จะรีบย้ายเข้ามาอยู่กับหนู แล้วพี่ก็จะรีบจัดการกับพายให้เด็ดขาด
มีอะไรกันวะ โหดเหลือเกิน
อีทิก้าอีลูกซองการนอกใจกูเหรอมึงตายแน่ไอ้จอยมึงไปเอาปืนมากูจะยิงมัน
พาย ใจเย็นดิวะนี่เรามาช่วยคนนะเว้ยไม่ได้มาฆ่าคน
ก็มันนอกใจกูเห็นนะไอ้จอย
โอ๊ยใจเย็นดิ คือก่อนไปเนี่ยค่ะ ต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะคุณพาย
อะไรกันคนยิ่งรีบๆอยู่จะเปลี่ยนชุดอะไรอีก
แหมคุณพายจะไปแหกชูทั้งทีเนี่ยก็ต้องแต่งตัวให้มันเซ็กซี่หน่อยสิคะบึ้มบึ้มมาค่ะเวลาจะไปตบชูมันจะได้ถนัดไงคะ
โอ้ยพวกห่วงสวยทำไมพวกมึงไม่รีบไปรีบกลับรีบตบรีบจบงานวะ
เปลี่ยนก่อนดีกว่าเพื่อน
ฮะ
ไอ้ทิก้ามึงอยากอยู่ที่นี่นะใช่ไหม ได้ เจอ ไปเร็ว ทิก้า นี่มัน อะไรกันน่ะ
พาย นี่บ้านของเรา ทิก้าซื้อบ้านได้แล้วนะ แล้ว อยากให้พาย มาอยู่ที่นี่ด้วยกัน แต่งงานกันนะ
แต่งก็แต่ง นี่เราไปขุดเพื่อนพายมาจากไหนเนี่ยตั้งแต่อนุบาลยันมหาลัยไอ้จอยใช่ไหม
<laughs> คือว่าหนูแค่รับจ้างรีโนเวทบ้านให้พี่ทิก้าเขาเฉยๆอะค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ส่วนคลิปที่ส่งไปหลอก เป็นแผนของพี่ไฮดี้เขาอะค่ะ
ไม่จำกัดไม่จำกัดเรื่องอะไรก็รับหมดสักกระเบือไปจนถึงเรือรบ